เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันเช่นเคยอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น deck อะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตามที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาเล่น obelisk the tormentor นะครับผม ก็คือเป็น deck ของพระเจ้านั่นเองนะครับ ต่อจากมังกรเทพลาและโอซิริสของเรานั่นเองนะครับผม deck นี้นะครับก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นตัว Numeron Wall นะครับ ตัวนี้สามารถทิ้งจากบนมือได้เลยหรือในสนามครับ เพื่อเรียกตัว Numeron Network ลงมานะครับ แล้วก็ทำการเรียกตัวเหล่า Numeron ทั้ง 4 ตัว ลงมาจาก Extra Deck นะครับ เพื่อทำการ Release เรียกตัว Obelisk หรือไม่ถ้าไม่มี Obelisk นะครับ เราก็สามารถทำการโจมตีหรือนำไปลิงก์ต่อได้นะครับผม ก็จะตามนี้เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ใส่มานะครับผม เอาไปปาแก้ขัดนะครับ อย่างเช่นลำมาเยอะๆ บางทีอะ เดือนแรกเต็มบอร์ดเลยนะ5ตัวบางทีผมเพี้ยงไปอะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ บางทีเราโดนโจมตีมาใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็สามารถเรียกแบบพิเศษลงไปได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็สามารถนำตัวนี้ไป release เพื่อเรียกตัวก็สลามได้นะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ ที่เพิ่มมาก็จะเป็น obelisk นะครับผม Numeron แล้วก็ตัวนี้ First of Fate นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เอฟเฟกก็คือนะครับผมเมื่อเราควบคุม obelisk อยู่ครับ เราสามารถเปิดใช้งานการนี้จาก main phase ได้นะครับผม แล้วก็ทำการเลือก monster 1ตัวนะครับ ที่มีเอฟเฟกครับทำการ negate และทำลายทิ้งทันทีนะฮะเสร็จแล้วก็ทำลายเวทมนต์กับดักของคู่ต่อสู้ที่ควบคุมอยู่ทั้งหมดบนสนามได้เลยนะครับผม หลักๆการ์ดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ main deck มีอยู่ 45 ใบนะครับ แล้วก็ Extra Deck จะมี 15 ใบนะครับผม ก็จะตามนี้เลยนะ อันนี้แนะนำว่าไม่ต้องไปจัดตามนะครับผม อันนี้เล่นขำๆให้ดูนะฮะ ที่ไปเล่นมานะผม ตอนซ้อมนะก็เจอเด็ดๆเยอะนะครับผม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยแล้วกันนะฮะฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะฮะ One for one ส่ง monster หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสู่สุสานนะ สามารถเรียก monster level 1 1ตัวจากใน deck เฮ้ย เล่น deck DDD เหรอ DDD งั้นเหรอพระเจ้านำ Dark Contract ขึ้นมือนะฮะ เพิ่มดีๆนะครับผม monster จากใน deck นะขึ้นมือนะฮะ Special Summon ครับผม ลงมาแบบป้องกันนะฮะ1ตัวนะฮะ ทำการเป็นลิงก์2นะ DDD แอปบายคิงนะครับผม และนำ DDD 7 ฮะ แล้วก็ DDD Autos นะครับผม
ชอบเล่นเครื่องเปล่า
จั่วการ์ดนะฮะ ผมบอกเลย เอฟเฟกต์นะ ทำลายเวทกับดักได้ อย่างชอบ What? เอฟเฟกต์ทำงานครับผม Main phase 2นะฮะ ทำการเรียกกอสลามลงมานะครับผม กอสลาม จบ turn เอฟเฟกต์ไพดูลัมนะ น่าจะเพิ่มการ์ดดีๆ นี่เขายังไม่หยุดครับ ทำการฟิวชั่นต่อนะฮะ อย่างฟูอ่ะ ทำการหมอบการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ทำการ Exceed นะเป็น DDD นะครับผม โจมตีใส่ คอสลามนะฮะ การ์ดบนมืออย่างชอบ นำการ์ดดีๆขึ้นมือนะฮะ นำมาวางใน Pendulum Zone นะครับผม Exceed อีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นะครับผม เรียก DDD เนโคสลามลงมานะฮะ
ไอ้สอง
ทำการฟิวชั่นนะฮะ battle
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ดาบผนึกแห่งแสง โอ้โห ทำการใช้ Ancient Warrior Sega นะฮะ TVSys เด็กอะไรอ่ะ Ancient Warrior โจมตีไม่ได้ด้วยนะประเด็น หมอบการ์ด1ใบครับผม ทำการเรียกโทเค็นครับ2ตัวนะฮะ Pot of Extravagance นะครับผม Remove นะครับ ทั้งหมด6ใบนะครับผม จาก Extra Deck นะฮะ Zombie World ว้าว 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 เปลี่ยนท่าอย่างนี้ผมก็เล่นยากดิ release ตัวเองครับ เพื่อเรียกการ์ดกับดัก Metal Reflex Slime ลงมานะฮะ โจมตีมา ประเด็นคือโดนเปลี่ยนธาตุแล้วผมใจนี่ไม่ได้ ผมจะไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สามารถเรียก God Reflex Slime ได้นะครับ ไม่สามารถเรียก God Slime ได้ โอ้พูดผิดพูดถูกช่วงนี้ ลิ้นพันกันมั่วสวยหมดนะฮะ บอก เรียก God Reflex Slime ไม่ได้ผมก็ลิงก์ดีครับ รออะไรฮะ Black Luster Soldier นะลงมาครับผม ทำการโจมตีนะฮะ ไม่โจมตีไม่ได้ ลืม sorry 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 bro Port of Extravagance นะ โอ้ทำการ remove Extra Deck 12 ใบนะฮะ ชิรานุยนะฮะ น่าจะ tuner รัวๆ ทำการลิงก์นะครับผม เป็นลิงก์2อะ เกนมาจูไหมเนี่ย โคตรน่ากลัว Magic Cylinder ฮะ โจการ์ด1ใบนะฮะ ทำการลิงก์นะเป็นลิงก์2นะครับผม ทิ้งการ์ด1ใบนะฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์นะครับผมทำการแบนการ์ด1ใบนะฮะ มาปิวไปซะเพื่อน ทำการโจมตีครับผมนี่ล่ะ จบ turn ฮะ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมว่าเกนมาจู จริงเพราะดูดิ รีมูฟอย่างเยอะ ผมว่าใช่ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอกัน อ้าวเรียบร้อยครับ GG ครับผม ฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะฮะ หมอบการ์ด1ใบนะครับผมจบ turn ฮะ จั่วการ์ดโอ้โหอย่างชอบ ชอบจริงๆเลยเนี่ย ไป นูเมรอนวอร์ เซต Numeron Network ครับผมทำการใช้ Numeron Calling เนี่ย ทำการเรียก Numeron ทั้งหมด 4 ตัวนะครับลงมานะครับผม โจมตีโดยตรงฮะ Main phase 2ครับผม ทำการเรียก obelisk ฮะ delete monster 3ตัวนะฮะ obelisk ลงมา จบ turn นำการ์ดทั้งหมดบนมือเข้า deck นะสับการ์ดแล้วก็ จั่วมาเท่าเดิมครับทำการทิ้งมีเชียนโซนะฮะ นั่นแหละครับ น่าจะเรียก Dark Magician ลงมานะฮะเอ้ยไม่ใช่ Dark Magician Girl ทำไมเขาไม่เล่น Dark Magician อ่ะผมงงเปิดโซสเวนนะครับผม เฮ้ยมาถึงก็เจอของดีเลย โซสเวนนะครับทำการจั่วการ์ดฟิวชั่นขึ้นมาบนมือนะฮะ ใช้การ์ดฟิวชั่นนะครับผม fusion Dark Magician Girl แน่เลยฮะ แล้วก็ Dark Magician จากบนมือนะครับ ลงมาเป็น The Dark Magician นะฮะลงมาตั้งป้องกันนะครับผมจบ turn นะฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบนะฮะ มาเทพก็คือเทพ เฮ้ย Solemn Judgment เฮ้ยเขายอมเสียครึ่งเลยเนี่ย อะไรแล้วไม่สามารถไอ้นี่ได้เพื่อน ทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักด้วยนะฮะ
obelisk ไม่ใช่ monster แต่เป็นเทพต่างหาก
มาเดี๋ยว Dark Magician Effect ทำงานนะทำการเรียก Dark Magician นะครับผม แล้วก็ Dark Magician Girl ครับจากในสุสานนะฮะ เรียกมันเลยเพื่อน เฮ้ย ทำลาย obelisk ของผมว่ะ obelisk ของผม มา obelisk มาอีกรอบครับผม เทพก็คือเทพ ยอมแพ้เฉย จีจี
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ฟังผมเริ่มก่อนนะฮะ จบ turn ไปเลยละกัน อุ้ย ทำลายการ์ดที่หงายหน้าอยู่1ใบนะฮะ ของจริง ทำการหมอบการ์ด1ใบครับผม แล้วก็ ลงลัสเตอร์ดักก็ลงมาตั้งโจมตีนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีให้500นะฮะ อ๋อ ต่อการ์ดเวทมนต์กับดักที่หมอบอยู่ครับ ใบละ500นะฮะ 3,400 ครับ โจมตีมาครับผม โอ้โห ยอด จั่วการ์ด1ใบนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว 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 ทำการหมอบการ์ด1ใบนะฮะ เฮ้ย เขายังคงโจมตีมาอยู่ แต่ turn ต่อไป turn สุดท้ายแล้ว ผมต้อง จั่วการ์ดได้แล้ว ไม่ได้นี่แพ้นะ เฮ้ย เมทัลรีเฟกสลาม จบ turn นะผม เขาน่าจะโจมตีมานะฮะ Battle Phase ตี เมทัลรีเฟกสลามนะครับผม พลังป้องกัน 3,000 นะ ถึงก็หยุดกันเลยทีเดียว หยุดก่อนโยม หยุดก่อน จั่วการ์ด1ใบนะฮะ โอ้โห บันเทิงเลยฮะจังหวะนี้ เขาสลามลงมาครับผม ใช้งาน เวทฟิลนะฮะ โจมตีครับผม จบ turn ครับ Release monster ครับผม เฮ้ยเขาจะโจมตีใส่ผมเหรอ ใช่ปะเนี่ย ฆ่าตัวตายเฉย เดี๋ยวผมงงเขามาก ยอมแพ้ครับล่าสุด GG ฮะ ฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะฮะ หมอบการ์ดหนึ่งใบ ก็จะเด็กเขาหนามากเลยนะเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้ว เพนดูลัมนี่เอง โอ้สามารถส่งเลเวล2ถึงเลเวล7นะครับจากบนมือและ extra deck ลงมาในสนามได้เลยนะเนี่ย deck ออสไอนี่เองนะฮะ หมอบการ์ดหนึ่งใบครับผม จบ turn เพื่อน spray board ได้นะเนี่ย deck นี้เพื่อนต้อง spray board เยอะๆ ทำการ Pendulum นะครับเรียก Performapal นะครับผม Stamp Turtle นะฮะ พลังโจมตี100 300เห็นค่าพลังโจมตีและท้อเลยฮะ เลเวล2ถึงเลเวล9สามารถลงมาได้แบบชิวๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย ให้โจมตีก่อนนะฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่แล้ว จบ turn เพนดูลัมนะครับผม เรียก monster ลงไปอีก1ตัวนะฮะ นี่แหละที่ต้องการ ไปเลย obelisk release monster 3ตัวนะฮะ มาแล้วครับ เทพมาแล้วครับผม นำ monster 1ตัวที่อยู่ในสุสานขึ้นมาบนสนามนะฮะ พลังโจมตีอยู่ที่ 2,600 นะครับผม จั่วการ์ด1ใบนะฮะ ไข่เยอะมากเลยเนี่ย มี2ใบลืมไปโทษทีครับผม ไป ทำลาย monster นะฮะ1ตัวนะฮะ ทำลายการ์ดทั้งหมดบนสนามนะครับผม โจมตีตีเนี่ย 4,000 จบ turn จั่วการ์ด1ใบนะฮะ โอ้โห มาเราช่วยเพื่อนละกันนะฮะ จังหวะนี้โจมตีโดยตรงโดย obelisk ไปนะฮะ ตี 4,000 นะครับ เต็มเต็ม GG ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ deck obelisk the tormentor นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบายครับ